ครับกลุ่มต้นกล้าสละเมืองที่เราก่อตั้งขึ้นมานี้ก็ มีจุดประสงค์หลักๆก็คือ จุดประสงค์คือเพื่อจะสอนนิสิตนักศึกษาของมหาลัยจุฬา ทางมหาลัยจุฬานี้เราก็ได้ก่อตั้งศูนย์ศิลปะขึ้นมานะครับ แล้วก็มี ที่มาสนใจก็มีมอพะเยานะครับฝ่ายสถาปัตย์ที่มาเรียนที่นี่ก็มีเรียน ปั้นแกะแล้วก็มีเยาวชนที่สนใจงานศิลปะนะครับอย่างน้องอัน นะฮะคนในชุมชน วัดพระศรีคุ้มคำตรงนี้นะครับ ที่สนใจมางานปั้นก็มีหลายๆท่านนะครับที่มา เรียนตรงนี้เรียนวาดเรียนปั้นเรียนแกะนะครับ ก็ จุดประสงค์หลักๆของเราก็เพื่อจะให้ เยาวชนสืบ เจตนารมณ์ ศิลปะพื้นบ้านล้านนาของเราก็มีงานปั้นงานแกะงานวาดนะครับ งานแกะสลักก็มี พี่จำลอง พี่จำลอง หรือนาย สุบัน นะครับที่สอนงานแกะ ส่วนตัวผมกับครูครูออสอาจารย์ออสหรืออาจารย์ ติเนตนะครับ และได้สอน งานวาดงานดออิ่งนะครับกับเยาวชนที่สนใจงานศิลปะด้านนี้นะครับ แล้วก็มีครูจุ้ยครูโซที่สอนโรงเรียนเทศบาลสองนี้ก็มีงาน ผ้าบาติกนะครับงานพื้นบ้าน หลายๆอย่างที่เรารวมตัวกันขึ้นมาก็ได้รับการสนับสนุนจากมหาลัยจุฬานะครับ ที่ให้เปิดศูนย์ศิลปะตรงนี้นะครับเพื่อเยาวชนใน ท้องถิ่นได้มีอาชีพ นะครับได้มีอาชีพ ต่อยอดจาก การเรียนนะครับไป ประกอบอาชีพต่างๆนะครับที่ต่อยอด ก็หลักๆของเราก็มี จุดประสงค์ ภูมิปัญญาชาวบ้านหลายๆอย่างที่มารวมตัวกันมีช่างสิบหมู่ งานปั้นงานแกะของท้องถิ่นนะครับเพื่อไม่ได้ให้สูญหายนะวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ เราได้ได้ก่อตั้งขึ้นมานะครับ รวมใจก็ทุกคนมาด้วยจิตด้วยใจ ที่ จะช่วยเหลือสังคม ปัจจุบันนี้สังคม มันก็หลากหลายนะครับเป็นคนละฝักละฝ่ายเราก็อยากจะให้จะลงสังคมเนี่ย ให้ มีอาชีพ เป็นหลัก และเกิดความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะและในกลุ่มชุมชนนะครับ ก็มี เยาวชนโรงเรียนพอคอมั่งเด็ก รุ่นรุ่น แล้วก็มี หมอพะเยามั่งที่เข้ามาเรียนนะครับแล้วก็มีผู้สูงอายุก็มีหลายๆท่านนะครับที่มาเรียนสีน้ำมันกับอาจารย์อาธดิตนะครับ แล้วก็ มีคนในชุมชนอย่างน้องอันอะไรก็มาเรียน วาดสีพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีหลากหลายพวกเด็กนักเรียนมาเรียนแกะมั่งสถาปัตย์ กับพี่จำลองหรือนายสุธาในสุบันนะครับปัญญาดี นะครับหลายๆท่าน อย่าง มีก็มีที่ สอนหลักๆมีประธานแดงมีผม ที่เป็นเลขานุการที่อำนวยความสะดวกแท้เด็กเยาวชนที่สนใจ จะเรียนงานศิลปะ งานวาดงานอะไรก็มาสมัครที่ผม คิดค่าขึ้นครูหนึ่งร้อยบาทนะครับ ที่มาเรียนตรงนี้นะครับ ก็เรียนได้ตลอดชีพทุกวิชานะครับก็เป็นสมาชิกของเราก็ เรียนได้ตลอดนะครับจากหนึ่งร้อยบาทที่เอาไว้เป็นค่าอุปกรณ์ของเด็ก เด็กที่มาเรียนนิสิตนักศึกษาเด็กเยาวชนนะครับเก็บค่าร้อยบาทค่าน้ำค่าไฟ ที่ศูนย์นี่ที่ทางมหาลัยจุฬา ให้ความอนุเคราะห์มานะครับจากหลวงพ่อใหญ่ นะครับ ก็